จะบอกตรงๆก็ได้ เอาตามที่ใจเธอต้องการ ว่าในใจเธอไม่มีฉันอีกแล้วเท่านั้นเอง เธอการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ เธอการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดี ก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำมัน ถ้าการหายไปของฉันมัน